สนับสนุนโดย Checktour Magazine Super Space More Creative More Idea เฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้าน Index Living Mall มาที่เดียวครบทั้งบ้าน
ครับตอนนี้หลังจากเช็คอิน ที่เข้าพักที่โรงแรมเรียวกังเรียบร้อยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นมื้อเรียกว่าโอ้โหพิเศษเลยโอโนซังที่เห็นข้างหน้านี่เขาเรียกว่าชุดเซตอะไรครับ
ใช่ครับ เอ๊ะนี่เหรอครับ
ชุดเซตเป็นซีฟู้ดหรือว่า
เป็นซาชิมิ
ซาชิมิ แล้วก็จะมีอาหารทะเลค่อนข้างเยอะเลยนะ
ครับ
ครับแต่ที่โดดเด่นเลยก็จะเป็นกุ้งอิเซะเนี่ย
กุ้งอิเซะใช่ครับอันนี้เป็นพิเศษครับ
คือจะมีเฉพาะแถวนี้เท่านั้นหรือเปล่า
ใช่ครับ
มีแถวนี้เท่านั้น
จริงๆแล้วที่อื่นก็มีนะครับแต่ว่าอันนี้กุ้งอิเซะอิเซเอบีเป็นยี่ห้อแล้ว
อ๋อเป็นยี่ห้อของ
ใช่ครับ ของแถวนี้
อีเซะเลย
ของอิเซะเลยครับ
อ๋อปกติ1ปีเขาจะให้จับแค่ครั้งเดียวถูกไหมฮะช่วงประมาณปลายปี
ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
แต่ถ้า ร้านอาหารไหนหรือว่าที่ภัตตาคารไหนเขาเลี้ยงไว้ก็สามารถทำเป็นอาหารได้
อืม ได้ครับ
ครับผม แล้วก็ที่เห็นเราสองคนนี่แต่งชุดก็เป็นชุดยูคาตะ
อ่า
โอโนซังบอกว่าให้ใส่หน่อย ก็คือเป็นธรรมเนียมวัฒนธรรมของชาวญี่ปุ่น
<laughs> ใช่ครับ
ที่ใส่ชุดยูคาตะ
ใช่ครับแล้วก็อยู่สบายด้วย
อ๋อ โอ้สบายมากเลยสบายมาก
อืม
นะครับโรงแรมก็ห้องก็สบาย
<laughs> ครับ
นะ
เป็นญี่ปุ่นสไตล์ทาตามิ
ครับ ที่นี่ชื่อโรงแรมว่า เดนโย
เดนโยเดนโย
เป็นโรงแรมลักษณะเรียวกังถูกปะ
เรียวกังเกสต์เฮาส์
เป็นเกสต์เฮาส์
ใช่ครับ
แต่ที่นอนเนี่ยมันก็จะเป็นฟูก เขาเรียกว่าฟุตองใช่ไหม
ใช่ครับ ฟูตงครับ
แล้วก็เรียวกังที่นี่อาจจะ จากสถานีรถไฟเนี่ยอาจจะมาไกลนิดหน่อยแต่ลูกค้าที่พักที่โรงแรม
ครับ ครับ
เดนโยเนี่ย
เดนโยครับ
แค่โทรมาบอก
ได้ครับ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของโรงแรมเนี่ยไปรับจากสถานีรถไฟเลย
ครับ ได้ครับ
แล้วก็มาที่นี่เลย
หรือที่เที่ยวก็ไปหาหลับได้
อ๋อถือว่าหรือว่าเราไปนัดเจอเขาที่ Aquarium
Aquarium ได้
แล้วก็ให้เขาไปรับแล้วก็มาส่งที่นี่ได้
ได้ครับ
โหดีมากๆเลยครับ
อืมสะดวกมาก
ท่านใดอยากหาประสบการณ์กับลองพักเรียวกัง
ครับ
แล้วก็บรรยากาศแบบสบายๆนะครับก็ลองที่นี่ดูครับผม
ครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ มิกิโมโตะ Pearl Island นะฮะ ก็คือจะเป็นเกาะที่เรียกว่าเลี้ยงมุก
เหลี่ยมมุกใช่ครับ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณ
อิโนเวซัง
อิโนอุเอะซังเป็นเจ้าหน้าที่ของที่ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้
ใช่ครับ
นะพิพิธภัณฑ์แห่งนี้จริงๆนะก็อยู่ใกล้ๆกับ Aquarium ที่เรา
ใช่ครับ
ไปเที่ยวมาเมื่อวานนี้เดินมาได้เลย
ข้างหลังที่นี่
ข้างหลังนี้ใช่แล้วก็ด้านหลังที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็น อนุสาวรีย์คุณมิกิโมโตะ
ใช่ครับ
อันนี้อายุ เท่าไหร่นะที่เมื่อกี้โอโนะซังว่า
เวลาเสียอายุ 96ปี
อายุเสีย 96 ปีแต่จริงๆที่นี่ก่อตั้งมาแล้วเท่าไหร่นะ
อ่า122ปี
122 ปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นที่เลี้ยงมุกที่แรกของญี่ปุ่น ใช่ไหม
อืมใช่ใช่ครับ
ครับโอ้โหสุดยอดเลยแล้วก็ภายในเนี่ยก็จะแบ่งเป็นทั้งพิพิธภัณฑ์แล้วก็จะเป็นโซนพลาซ่า
มาก ครับ
ที่ท่านใดสนใจที่จะซื้อมุกก็สามารถ
ได้
ช้อปปิ้งที่นี่ได้นะ
อืมได้ครับ
ที่มิกิโมโตะเนี่ยนะเขาจะมีรอบการสาธิต
อ่า
การลงไปจับ หอยมุก
โอ้ยมุก
ที่นี่ก็จะเป็นรอบด้วยก็จะมีป้ายข้างหน้าว่า วันนี้ตอนนี้มีกี่โมงแล้ว ใช่ไหมแล้วก็วันหนึ่งก็ประมาณ9 รอบ
เก้ารอบ
น้ำเย็นมากนะ <laughs> น้ำเย็นมาก
เย็นมาก
หน้าหนาวเย็นกว่านี้อีกใช่ไหม
หน้าหนาวใช่ครับ
อันนี้คืออันนี้หน้าฝน
เย็นมากหนาว หน้าฝนใช่ครับ
โหยังลมยังเย็นขนาดนี้เลยเนาะ
ใช่ใช่ครับ ลำบาก
แล้วก็ที่เขาเรียกอาม่าใช่ไหม
อาม่า ใช่ครับ
แต่เมื่อกี้ที่โอโนะซังเล่าให้ฟังว่าอาม่าเนี่ยที่ผมถามเขาไงว่าทำไมต้องเป็นผู้หญิง
ใช่ครับ
โอโนะซังเล่าให้ฟังว่าที่ผู้หญิงเนี่ย จะมีเขาเรียกไขมันใต้ผิวหนัง
ใช่
เยอะกว่าผู้ชาย
ใช่ครับ
ฉะนั้นแล้วก็จะ หนาวน้อยกว่าผู้ชายเพราะว่าน้ำที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่ตรงนี้มันจะเย็น
ใช่ เย็น
ก็
ประมาณ20องศา
20 องศา
ใช่ครับ ตอนนี้15 20องศาเอง
เนี่ยก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมผู้หญิงถึงทำอาชีพนี้ที่นี่ไม่ได้มีแค่2โซนนะฮะมีอีกโซนหนึ่งโซนที่3เป็น พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์ของคุณมิกิโมโตะ
ของคุณมิกิโมโตะ แต่ดูแล้วอาจจะงงๆว่าทำไมมีเส้นอูด้งมีข้าวของเครื่องใช้เหมือนทำอาหารใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับหลังอุดง
เพราะว่า พ่อแม่ของคุณมิกิโมโตะเนี่ย
ทำ
ทำอูด้ง
ทำหลังอุด้ง
ร้านอูด้งมาก่อนเขาก็เลยจัดเป็นพิพิธภัณฑ์คล้ายๆเป็นประวัติของคุณมิกิโมโตะใช่ไหม
ครับ ใช่ ใช่ครับอืม
โอโนซังพาผมมาชมวิวเขาเรียกว่าจุดชมวิวอะไรนะ
ครับ บนภูเขา Asamayama
Asamayama
เออครับ
เมื่อกี้เห็น500เมตรนี่คือว่า
เออ
ความสูง
ความสูง500 เมตร
จาก อ๋อ
จากทะเล
วิวด้านหลังนี่ก็คือเมืองโทบะ
ที่นี่ก็เมืองโทบะ
อ๋อตรงนู้นก็ใช่ตรงนี้ก็ใช่
ตรงนั้นก็ใช่ใช่ครับ
คือโทบะเนี่ยติดทะเลถูกปะ
ครับใช่ครับ
อันนี้คือทะเลแปซิฟิกใช่ไหม
แปซิฟิกใช่ครับ ทะเลแปซิฟิก
ครับก็ขับรถมาแค่แป๊บเดียวเองอ่ะ
ใช่10 นาที15 นาทีเองใช่ครับ
10 นาที แล้วก็ข้างหลังเราเนี่ยเป็น
ที่นี่เป็น
ออนเซ็น
ออนเซ็นเท้า
แช่เท้าได้ด้วย
เราได้ครับ
ถ้าใครมีโอกาสมาติดผ้าขนหนูเล็กๆมาด้วยนะ
อืมอืมใช่ครับ
ก็เนี่ยถอดแช่เท้าได้เลยควันขึ้นเลยเนี่ย
อืมอืม
อุ่นด้วย
อืมอื่นด้วย
โอ้ดีมากเลย
มากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว
พบกับรายการ Checktour on TV ทาง True Vision ช่อง 54 และ 70 ทุกวันเสาร์เวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที